ใบยางร่วงหล่นเยอะครับเป็นใบสีเขียวแล้วก็ก้านมีรอยช้ำนะครับมันคือโรคก้านเน่าฝักเน่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็มันส่งผลกระทบยังไงเราพอจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมมาสรุปให้ฟังสั้นๆครับสวัสดีครับผมภูมิครับโรคที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยคือโรคก้านเน่าฝักเน่านะครับซึ่งเกิดจากเชื้อไฟทอปธอร่าก็มักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ตลอดทุกปีเลยครับผมนี่เจอมาทุกปีเลยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนในช่วงในสภาวะที่อากาศปิดฝนตกต่อเนื่อง7วันถึง10กว่าวันเนี้ยอย่างเนี้ยมืดๆอย่างเงี้ยตกมาเป็นครึ่งเดือนนะครับตกทุกวันครึ่งเดือนตกมากตกน้อยก็แล้วแต่นะครับก็ส่งผลให้เกิดโรคนี้ทุกๆปีเลยแล้วผมก็เคยทำคลิปมาทุกๆปีทำคลิปทำโพสต์มาทุกปีเลยนะครับ ก็ปีนี้คิดว่าจะไม่เจอก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับก็เอามาเล่าแบบสั้นๆสรุปให้ฟังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในปีที่ผ่านๆมามันมีโรคใบร่วงสายพันธุ์ใหม่นะครับโรคเราเดี๋ยวก็จะมาเปรียบเทียบให้ฟังว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับเราจะได้เข้าใจนะครับว่าของเราเนี่ยเป็นก้านเน่าฝักเน่าหรือว่าเป็นโรคใบร่วงชนิดใหม่นะครับรวมถึง ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นจากตัว ก้านเน่าฝักเน่าเนี่ยมันเกิดขึ้น อะไรบ้างได้บ้างนะครับแล้วเราจะแก้ไขปัญหามันได้ไหมรักษายังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะถ้าพูดถึงตัวเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคก้านเน่าฝักเน่าหรือว่าเชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ยนะครับมันคือเชื้อเบอร์หนึ่งของศัตรูของพืชเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดใดนะครับ เจ้าเชื้อไฟทอปธอร่าเนี่ย คือครอบคลุมหมดสามารถสร้างความเสียหายให้กับพืชทุกชนิดได้เลยเพียงแต่ว่ามันไปเกิดลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะครับจึงเรียกชนิดของชื่อของโรคนั้นๆเนี่ยแตกต่างกันออกไปตามชนิดพืชตามจุดที่มันเกิดนะครับรวมถึงในยางพาราเองเนี่ยนะครับนอกจากโรคที่ทำให้เกิดโรคก้านเน่าฝักเน่าแล้วเนี่ยนะครับก็ยังเป็นโรคราเส้นดำนะครับที่เราเรียกกันที่ทำให้เกิดเป็นราเส้นดำที่หน้ายางรวมถึงโรครากเน่านะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่าได้ด้วยนั่นเองนะครับเชื้อราโรคพืชอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับไฟทอปธอร่าเนี่ยสร้างความเสียหายกับพืชอย่างมากเลยนะครับอันนี้ก็คือเชื้อสาเหตุ โรคนี้จะสร้างปัญหาให้กับใบยางที่ เป็น ใบสีเขียวนะครับ ใบสีเขียวใบ ยางเวลาที่มันร่วงลงมาเนี่ยมันก็จะเป็นใบสีเขียวแล้วมีใบครบอย่างนี้นะครับซึ่งแผ่นใบมันจะมีรอยด่างรอยอะไรหรือเปล่านั้นนะครับ เบื้องต้นมันไม่ได้มีอะไรนะครับยกเว้นว่าร่องรอยตั้งแต่ที่เป็นลาแป้งบ้างอะไรบ้างของมันเป็นตามปกตินะครับแต่ต่อให้ใบสมบูรณ์ยังไงมันก็จะร่วงมาแบบนี้ครับ เพราะว่าการที่มันร่วงมาแบบนี้นะครับมันยังมีการพยายามที่จะเลี้ยงใบอยู่มันไม่ได้ถูกตัดน้ำเลี้ยงเหมือนกับช่วงที่ยางผลัดใบนะครับสิ่งที่แตกต่างกับยางผลัดใบหนึ่งนะครับก็คือใบต้องเป็นสีเขียวและก็ใบจะต้องประกอบติดกันแบบนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่เพราะ มันยังมีน้ำยางอยู่นะครับ เนาะและอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือที่บริเวณของก้านใบจะมีรอยช้ำแบบนี้ครับ จะมีรอยช้ำแล้วก็มีจุดที่น้ำยางออกจะมากจะน้อยจะเห็นชัดเห็นไม่ชัด ก็แล้วแต่ก้านแล้วแต่ความรุนแรงกันแล้วกันนะครับแต่เนี่ยก็คือ2ลักษณะเด่น เวลาที่ใบร่วงจะเป็นสีเขียวแล้วก็ประกอบ บางทีเพื่อนๆอาจจะเห็นลักษณะของสีใบที่มันเปลี่ยน ดูเหมือนว่าเอ๊ะมันผลัดใบหรือเปล่าทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันร่วงแบบนี้อันนี้คือ มันเจอโรคมาระยะหนึ่งแล้ว หรือว่ามันร่วงมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะมีใบประกอบอย่างเงี้ยนะครับ เนาะสะบัดก็จะหลุดอย่างเงี้ยครับ สะบัดก็จะหลุดนะครับ สิ่งที่มันแตกต่างจากการร่วงของใบยางแบบธรรมชาติก็คือว่าใบยางแบบธรรมชาติเนี่ยมันจะปิดผลัดใบนะครับ มันก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็จะทิ้งใบออกจากก้านใบนะครับ มันจะไม่ติดอยู่บนก้านใบนะครับ มันก็จะหลุดออกจากก้านใบไป เพราะว่ามันไม่มีน้ำยางเป็นตัวยึดเอาไว้ มันก็ไม่เหนียวไม่ติดเหมือนกับโรคก้านเน่าฝักเน่านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูว่ามันต่างจากโรค ใบร่วงสายชนิดใหม่ยังไงนะครับ อย่างที่บอกว่ามันเป็นแบบนั้นไฟ ก้านเน่าฝักเน่าเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ โรคใบร่วงที่เกิดจากโรคเชื้อราชนิดใหม่เนี่ยนะครับ ใบมันมักจะมีอันเนี้ยคล้ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้มันเกิดจากตอนเป็นราแป้งตั้งแต่ยางยัง ผลัดใบแล้วนะครับ มันทิ้งร่องรอยของราแป้งเอาไว้นะครับ โรคที่เป็นเชื้อราสายพันธุ์ใหม่เนี่ยถ้าผมมีภาพเดี๋ยวดูที่หน้าจอนะครับ ผมขึ้นภาพไปดู มันก็จะมีร่องรอยของการไหม้ที่บนใบอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกิดเป็นใบร่วงนะครับ ร่วงลงมาเป็นใบๆนะครับ ซึ่งร่องรอยของการไหม้บนใบเนี่ยก็จะมีเวิ้งมีรอยไหม้รอยด่างต่างๆ บนใบนะครับ อันนั้นคือสิ่งที่ชัดเจนและแตกต่างนะครับ จะเห็นได้ว่าการลักษณะของใบที่มันร่วงนี่แตกต่างกันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ้ยของเราเป็นก้านเน่าฝักเน่าหรือว่าเป็นโรคระบาด เป็นโรคใบร่วงชนิดใหม่นะครับ ก็ต้องดูให้ดีนะครับ ดูร่องรอยของแผลบนใบนะครับ แต่เราต้องดูให้ออกนะว่ามันเป็นร่องรอยบนใบของเราเนี่ยเกิดจากราแป้งเมื่อตอนผลัดใบหรือเปล่านะครับ เราต้องเข้าใจ จุดเริ่มต้นของใบยางแล้วด้วยว่าจริง ๆ แล้วใบยางเราเนี่ยเป็นราแป้งมาก่อนไหมทำให้มันทิ้งร่องรอยแบบนี้เอาไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยดูให้ออกก่อนเนาะถ้าไม่ใช่โรคใบร่วงชนิดใหม่เนี่ยก็ยังไม่ต้องตกใจนะครับ ไอตัว ไฟทอปธอร่าก้านเน่าฝักเน่าเนี่ยผมเจอทุกปีนะครับ สิ่งที่มันส่งผลกระทบคืออะไรครับ ในระยะแรกบางแปลงเนี่ยนะครับ อย่างพัน RRAM 600 ที่ผมเคยเจอเนี่ย ในช่วงที่มันเริ่มร่วงระยะแรกเนี่ยนะครับ มันจะได้น้ำยางเยอะขึ้นเนาะมันจะสร้างได้น้ำยางไหลดี แต่จะไหลนานขึ้นนะครับ เพราะว่าผลกระทบจากเชื้อราตัวนี้ ไหลนานขึ้นนะครับ ก็ต่อมาเนี่ยนะครับ ถ้าใบมันร่วงเยอะเลยจริงๆเนี่ย มันจะส่งผลในระยะหลังๆ จากนี้ครับ ก็คือพอมีปริมาณใบน้อยลง สังเคราะห์แสงได้น้อยลง ก็ส่งผลต่อคุณภาพและก็ปริมาณของน้ำยางได้เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้บอกว่าจะต้องเจอทุกๆสวนเหมือนกันเนาะ ด้วยและก็สิ่งที่เราต้องกังวลอีกอันนึงก็คือว่าเพราะว่ามันคือเชื้อชนิดเดียวกันกับโรค ราเส้นดำที่สร้างปัญหาให้กับหน้ายางเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสนะ มีโอกาสไม่ได้บอกว่าจะเป็นนะครับ มีโอกาสที่จะทำให้เวลาที่การ เชื้อ มันลงมาหน้ายางเรามีการกรีดบาด มีการกรีดใหม่ๆ เชื้อลงมากระทบ แล้วก็ได้รับเชื้อไปสภาวะแวดล้อมเหมาะสม ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดราเส้นดำที่หน้ายางได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันคือเชื้อชนิดเดียวกัน อันต่อมานะครับก็คือ ก้านมันร่วงอย่างเงี้ยนะครับก้านเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันร่วงลงมา อยู่ที่สู่พื้นดินนะครับมันก็ไปสะสมที่พื้นดินมีโอกาสเกิดรากเน่าโคนเน่าได้นะครับถ้ามีสภาวะแวดล้อมมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เหมาะสมกับมันนะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่จะตามมาได้อีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเกิดปัญหาส่งผลกระทบเนี่ยก็ค่อนข้างมากแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับมันขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมการจัดการสวนของเราด้วยเนาะ ทีนี้ แล้วมีคนถามนะครับว่าจริงๆแล้วช่วงพอเป็นโรคลักษณะเนี้ยเราจะต้องแก้ไขหรือรักษายังไงนะครับในเชิงของตัวยาน่ะมันมีนะครับในเชิงของทฤษฎีถ้าเราพูดในเชิงของทฤษฎีฉีดพ่นยานู่นนี่นั่นทำนู่นทำนี่เนี่ย มันมีนะครับเพียงแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นคนปฏิบัติเป็นคนทำงานเนี่ยมันแทบทำไม่ได้เลยนะครับแล้วการที่มันร่วงลงมาอย่างเงี้ยคือมันระบาดระยะ แรงๆของโรคแล้วนะครับเราพ่นฉีดพ่นไปก็เท่านั้นแหละครับเราจะต้องไป ฉีดพ่นหรือควบคุมป้องกันมันแต่ในลองดูเถอะว่าต้นยางเรามันสูงขนาดไหนพุ่มของยางมันสูงขนาดไหนเราต้องใช้ยาเคมีขนาดไหนอันตรายที่เกิดขึ้นกับคนที่ใช้ในกระบวนการรักษาหรือว่าป้องกันโรคอย่างเงี้ย มันเกิดผลเสียกับคนมากกว่าที่เราจะไปรักษามันแก้ไขปัญหามันนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็ แบบเนี้ยผมพูดมาทุกปีแหละนะครับทีนี้ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าผมส่วนตัวผมเองก็เลยคิดว่าไอ้โรคเนี้ยเมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมปล่อยมันเอาไปนะครับแล้วก็มาคอยดูแลฟื้นฟูหลังจากนี้ว่าเราจะดูแลปุ๋ยยังไงนะครับจัดการกับพื้นดินของเรายังไงดูแลสภาพให้มัน ไม่เอื้อต่อการเกิดโรคยังไงนะครับหลายๆคนอาจจะมองบอกมีบางคนบอกว่าเฮ้ยเพราะดินเป็นกรดเพราะใส่นู่นทำนี่ใส่ปุ๋ยคอกบ้างละนะครับจัดการแบบนู้นแบบนี้บ้างละจริงๆคนที่ไม่ใส่อะไรคนที่จัดการสวนไม่มีหญ้าเลยเนี่ย มันก็เกิดปัญหาโรคนี้ทั้งนั้นครับเพราะว่าเนี่ยอย่างฝนตกต่อเนื่องทั้งอาทิตย์ไม่มีแดดเลยแทบจะไม่มีแดดเลยเนี่ย แล้วก็ ความชื้นสูงสวนยางอยู่กันอย่างหนาแน่นเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับถ้าของพันธุ์อื่นเป็นเนี่ย มันอยู่ใกล้ๆกันลมมันพัดมามันก็เป็นกันได้หมดครับเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขึ้นว่าคุณเก่งไม่เก่งคุณจัดการสวนยังไงมันไม่ถึงขั้นนั้นครับ เพราะว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยสภาวะแวดล้อมมันเหมาะสมเหนือกับอีสานอาจจะยังไม่ค่อยเจอโรคนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าความชื้นอะไรต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เหมาะสมไม่ได้เอื้อกับการเกิดโรคนี้นะครับ รวมถึงอย่างที่จะเห็นได้ชัดเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยโรคราแป้งเนี่ย เหนือกับอีสานก็มักจะไม่ค่อยเจอเลยเจอแต่ทางใต้ตลอดเลยแต่ต้นปีที่ผ่านมาช่วงที่ผลัดใบเนี่ยก็เจอเห็นไหมครับมันก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย หลังจากเนี้ยเราต้องมามองว่าเฮ้ย พอมันใบร่วงแล้วนะ เราจะทำยังไงให้มันต้นมันฟื้นฟูกับการสะสมอาหารที่จะไว้สร้างใบใหม่เนี่ยมันน้อยลงเราก็ต้องมาปรับกระบวนการจัดการก็คงจะเล่าประมาณแบบนี้ปุ๋ยเราควรจะพิจารณาเรื่องของการใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมลงไปดินปรับสภาวะของดินที่มีความเป็นกรดเป็นด่างที่มันแตกต่างกันนะครับทำให้มันเหมาะสมกับพืชทำให้มันไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราตัวนี้นะครับทำยังไงอันนั้นก็ ว่ากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นผลกระทบที่มันตามมานะครับ กระบวนการแก้ปัญหา ก็สรุปว่าตัวเชื้อโรคก้านเน่าฝักเน่าที่ใบสีเขียวที่กำลังร่วงอยู่เนี่ยครับแยกให้ออกระหว่าง ก้านเน่าฝักเน่ากับโรคใบร่วงชนิดใหม่นะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะแล้วก็ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นนะครับ อาจจะส่งผลต่อหน้ายางอาจจะส่งสะสมเชื้อโรค ส่งผลต่อผลผลิตในระยะยาวนะครับ รวมถึง การแก้ไขปัญหาแทบทำไม่ได้เลย เรารอฟื้นฟูหลังจากนั้นใส่ปุ๋ยดูแลบำรุงมันดีกว่า แล้วก็จัดการเรื่องของดิน อย่าให้มันไปเหมาะกับการเจริญเติบโตของเชื้อรา ไฟทอปธอร่าที่มันจะไปสร้างปัญหากับรากเน่าโคนเน่าให้กับสวนยางของเรานะครับ เอาละครับ ก็คงประมาณนี้เนาะ เพราะว่าปีผ่านๆมาก็พูดถึงเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครอยากดูแบบต่อเนื่องยาวๆก็ไปดูในคลิปเก่าๆผมก็ได้นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามมาพูดมาคุยกันได้ครับ ปัญหาตรงนี้เนาะ มันก็รักษายากแก้ยากป้องกันยากเหมือนกันครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกยางอยู่คนเดียวนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ปลูกยางอยู่คนเดียว รอบๆข้างเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยไร่มันก็ติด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 กันทั้งนั้นนะครับ มันก็ เรื่องแบบนี้มันก็จัดการได้ยากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสวนอื่นเป็นทิศทางลมมาอากาศเอื้ออำนวยทุกอย่างมันบรรจบลงให้มันเกิดเชื้อโรคได้หมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะแก้ไขปัญหาปรับไปตามสภาพทำไปตามสภาพก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะปรึกษาอย่างที่บอกครับคอมเมนต์มาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนเพื่อนๆที่เจอปัญหาเดียวกันจะได้รู้นะครับ โดยเฉพาะภาคใต้ในตอนนี้เจอกันเยอะเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ